หยกขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หลายๆท่านนะคะ ได้รับเครื่องมือใหม่ใน Facebook นะคะ คือการเป็นพาร์ทเนอร์ Affiliate ใน Facebook นั่นเองค่ะ การปักตะกร้านะคะของรายการ Shopee ต่างๆ เข้ามายัง Facebook นะคะ มีคนคลิกลิงก์สินค้าผ่านโปรไฟล์ของเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตามนั้นเลยนะคะ เป็นการสร้างรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ใครยังไม่ได้เครื่องมือหรือใครยังเข้าใช้งานไม่เป็นมาดูวิธีกันค่ะ วิธีเปิดใช้งานการเป็นพาร์ทเนอร์ Affiliate ใน Facebook แตะเข้าไปที่แอป Facebook ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเข้าไปที่แดชบอร์ดของเราค่ะ เลื่อนลงไปที่หัวข้อด้านล่างนะคะ หัวข้อการเป็นพาร์ทเนอร์ Affiliate ค่ะ แตะเข้าไป หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงไปที่หัวข้อ Affiliate ของ Shopee นะคะ กดเริ่มต้นใช้งาน กดดำเนินการต่อ กดอนุญาต ถ้าเครื่องเรามีบัญชี Shopee อยู่แล้วนะคะ เขาก็จะผูกบัญชีอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ กดดำเนินการต่อ กดเรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็เปิดใช้งาน Affiliate ได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราผูกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีปักตะกร้ากับ Shopee ค่ะ แตะเข้าไปที่แอป Facebook แล้วให้เราไปที่แดชบอร์ดของเรา ไปที่เครื่องมือ การเป็นพาร์ทเนอร์ Affiliate แตะเข้าไป เราก็ค้นหาสินค้าที่เราต้องการที่จะปักตะกร้าค่ะ ค้นหาสินค้าก่อนว่าเราจะใช้สินค้าตัวไหนนะคะ หยกเห็นสินค้าที่เราต้องการที่จะปักตะกร้าแล้วกดเข้าไป สร้างโพสต์ เพิ่มลงในคลิปเรียวใหม่ แตะเข้าไป เลือกวิดีโอของเราจากอัลบั้มรูปค่ะ ไปที่วิดีโอของเรา ได้คลิปวิดีโอแล้วกดถัดไป
หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะกินนะคะ มาแหวก
เราก็โพสต์ของเราตามปกติเลยนะคะ ใส่โพสต์เรียบร้อยกดแชร์ ตอนนี้เรารอให้วิดีโอเราโหลดก่อนนะคะ หลังจากนั้นกดกลับได้เลยค่ะ ตอนนี้โพสต์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเข้าไปดูโพสต์ค่ะ
หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะกินนะคะ มาแหวกดูก่อนว่าเนื้อปูเราด้านในเป็นอย่างไรบ้าง
ก็จะเห็นตะกร้าที่เราปักไว้นะคะ เป็นเนื้อปูแกะตามที่เราเลือกสินค้าไว้ปักตะกร้าเลยค่ะ
นะคะ